สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับ พี่น้อง ชาวโซเชียลนะครับเพื่อสุขุสุขคนนะครับเมื่อนี้ผมมีโอกาสนะครับได้โทรหาพี่ชายนะครับบ่าวศักดิ์คักเอาโลดนะครับได้มา
ครับผม
ปรึกษาหารือนะครับเรื่องไก่เพลง
ครับ
ผลงานเพลงซานะครับชีวิตน้องอุ๋งอิ๋ง
ครับ
นะครับ ที่ผมเคยลง YouTube ไปแล้วนะครับช่วงหนึ่งแต่ว่า
อืม
ดนตรีมันบ่ได้มีสมบูรณ์นะเพราะว่าเป็นในแนวโฟกซองนะครับพี่น้อง
อืม
เคยฟังไปแล้วนะครับแต่ว่ามันบ่ชัดนะครับ
ครับ อืม
มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาปรึกษาหารือกันนะครับ
ครับ
เรื่องลายดนตรีในแนวลูกทุ่งอีสาน นะครับ ว่าสินำเสนอเป็นแนวทางเป็นไกด์ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ
อืม
แต่ว่าเรื่องเล่านะครับ ความเป็นไปเป็นมาบางคนนะครับว่าเป็นหยังคือจังต้องเอาพี่ชายนะครับบ่าวศักดิ์นี่มาเล่นดนตรีให้
อืม ครับ
นะครับ เรื่องเล่าความเป็นไปเป็นมาคือผมนี่ก็เป็นหมอลำนะครับ โดย นะครับการทำงานของผมเนาะนะครับคือเป็นหมอลำนะครับมีโอกาสนะครับได้ออกการออกงานนะครับนำพี่ชายนี่ละนะครับถือว่าเป็นพี่ชายฮู้จักกันฮู้จักมักคุ้นกันเนี่ยถือว่าเป็นอ้ายฮัก
ครับผม
นะครับที่มาร่วมสร้างงานนำกันนะครับ คิดว่า สิร่วมจอยความประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ ด้านดนตรีแน่ด้านเพลงแน่
อืม
ออกแบบนะครับนำกันนะครับถือว่าให้พี่น้องได้รับชมนะครับบ่แม่นว่า อ้ายเพิ่นมาเกาะกระแสจังซั่นจังซี่นี่คือบ่แม่นครับ คือเป็นอ้ายที่ฮู้จักมักคุ้นกันมาแต่ใดแต่ไรอยู่แล้วนะครับ
ครับ
บอกง่ายว่าเฮ็ดงานกันง่ายคุยกันง่ายนะครับอ้ายเพิ่นก็เป็นกันเอง โดยเฉพาะมาเฮ็ดดนตรีลายดนตรีให้เพิ่นก็บ่ได้คิดเงินจักบาทนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ได้สร้างสรรค์ศิลปิน ได้รักษาวัฒนธรรมนะครับ ผลงานเพลง ลูกทุ่งอีสาน ให้พี่น้องได้ รับชมรับฟังกันทั่วโลกนะครับ แล้วก็ได้รับชมกันทางโซเชียลต่างๆนะครับเนาะมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณอ้ายชายนำนะครับเนาะที่
ครับผม
ร่วมสร้างสีสันนะครับเรียนไล่ดนตรีที่ผ่านมา
ครับ
ก็ พี่น้องก็ได้ฟังกันแน่แล้วเนาะสำหรับผลงานเพลงหอบน้ำตามาเตยลืม
แม่น แม่น
นะครับ ซึ่ง ตัวนี้คือ มาจอยความคิดเห็นกันนะครับ แต่ว่าฝากพี่น้องติดตามตอนต่อไปนำสำหรับผลงานเพลง ชีวิตน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แต่ว่า ชื่อเพลงยังบ่ทันได้ตั้งแบบเป็นโดยเป็นบรรทัดฐานนะครับ แต่ว่า ก็คิดว่า อนาคตข้างหน้าก็คือว่าสิเปลี่ยน ชื่อเพลงใหม่อยู่นะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มตั้งชื่ออยู่นะครับแต่ถ้าพี่น้องคิดว่าผลงานเพลง
เริ่มตั้งชื่อ
ที่สิลงให้พี่น้องฟังนะครับ ต่อไปเนี่ยเป็นผลงานเพลงสาเนี่ย สิตั้งชื่อเพลงให้ก็ยินดีครับ ยินดี รับฟังนะครับสำหรับผู้ใดตั้งชื่อเพลงได้ถูกใจนะครับเนาะผมก็
อืม
อาจจะลงเป็นชื่อเพลง ในลายเพลงให้นะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุขคนครับนะครับที่ติดตามรับชมนะครับทาง ช่องครูตั้ม นครินทร์และก็ช่อง
ครับผม
บ่าวศักดิ์คักเอาโลดนะครับเนาะฝากกับแน่กันละกันครับพี่น้องครับ
บ่าวศักดิ์คักเอาโลดครับ ฝากศิลปินดวงหน่อยนำอีกเนี่ย
ฝากศิลปินดวงน้อยนำอ๋อลูกศิษย์ผู้หลา
นะครับลูกศิษย์หลา ครับผม
น้องนาเดียนะครับซึ่งเป็นลูกสาว
น้องนาเดีย ครับเป็นลูกสาวหลาของผมเองครับผม
หลานะครับของบ่าวศักดิ์นะครับฝากเบิ่งแง่งนะครับผมกะตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่
บ่าวศักดิ์ครับผม
ฝึกฝนนะครับแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจนะครับให้น้อง อยู่ในวงการสายหมอลองหมอลำเพราะว่าน้องยังน้อยอยู่นะครับตอนนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะพี่น้องเนาะฝากกันแน่ก็แล้วกันนะครับ
อืม
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ FC เบิร์ดสุขุสุขคนครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ